สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้อง นี่คืออุปกรณ์ป้องกันครับ อุปกรณ์ป้องกันครับ มาตัดข้าวให้หญ้า ตัดหญ้าให้ข้าว ตัดหญ้าให้งัว เออ นั่นละ ถืกแล้ว ตัดข้าวให้งัวก็คือกัน เนื่องจากว่ามื้อวานเฮาบ่ได้เตรียมพร้อมเนาะ เฮามาลองเครื่องมาตัด แล้วมันมีสะเก็ดข้าวกระเด็นใส่หน้าใส่ตานะพี่น้อง แล้วเด็ดแม่ก็โทรมาแต่เช้า โทรมาให้พรครับ เด็ดแม่โทรมาให้พรตั้งแต่เช้าแล้ว มื้อนี้ก็เลยได้เตรียมอุปกรณ์มาครับพี่น้อง เนี่ย นี่คือหน้ากากของหมวกกันน็อกครับ เฮาก็ถอด ขันน็อตมันถอดออกมา แล้วนี่คือสายของไฟล่าครับ ไฟล่าก็คือไฟไต้กบนั่นละ หม้อแบต ไฟไต้กบเฮาก็เอามาใส่ แล้วนี่ก็หมวกครับพี่น้อง หมวกที่เฮาไปขายของบุญบั้งไฟครับ เฮาก็เอามาใส่ เป็นการป้องกันเนาะ ยกหนึ่งนะครับพี่น้อง ยกหนึ่งตัดไปแล้ว ปูแบกเมื่อยแล้ว ประมาณสองรถสุก ยกแรกประมาณสองรถสุกครับ เดี๋ยวไปลุยยกสองต่อ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องออกมาครับพี่น้อง ขาตั้งกล้องเอาเชือกมัดไว้ บ่ได้ไลฟ์สดให้เบิ่งนะครับพี่น้อง แต่แม่นเอาขาตั้งกล้องมาก็สิไลฟ์สด โอ้ย ไกลโพด แนมบ่เห็นคือเก่าล่ะครับ แต่ถ้าเอาไปไลฟ์อยู่พุ้นก็น่าสิเห็นอยู่ หม่องตัดนั่น ไลฟ์ให้ฟังเสียงลมเสียงเครื่องไป แต่ว่าบ่มีคนตอบคอมเมนต์คือเก่าล่ะครับพี่น้อง แอดมินหายังบ่ทันได้ครับ ยังบ่มีแอดมิน ใกล้อยู่เด้อพี่น้อง ต่อไปก็สิได้ซุกรถซุกลงไปในป่าเขา ซุกรถซุกลงไปในป่าเขาเลย หอบใส่ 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 ลากมาเลย แต่ก็เหยียบเขาคือเก่า อุ้ย คนย่างเหยียบก็ยังย่างเหยียบอยู่ รถซุกเหยียบมันสิเป็นหยัง แม่นบ่ แบกไกลครับ เมื่อย ก็หน้างานใหญ่จั่งซี้ล่ะ ต่อไปเฮ็ดงานน้อยๆ ซอย คันแทใหญ่ๆ ส่ำรถ 10 ล้อแล่นได้ แต่ว่าคันนาเอาน้อยๆ มันจั่งสิบ่เมื่อย เวลาเกี่ยวข้าวเกี่ยวหญ้าน่ะ แบกถิ่มขึ้น ถิ่มขึ้น ถิ่มขึ้น รถแล่นเก็บเอาคราวเดียว นี่เทื่อแล่นพุ้น เบิ่งติ ห่างพุ้น แบกอยู่พุ้น ย่างมาเป็น 400 500 เมตร แต่สิได้มาฮอดรถเนาะพี่น้อง ว่าคือผมบ่ เอาแบบนี้ดีกว่า อุ้ย แต่ผมมีนาน่ะ ผมสิเฮ็ดแบบนั้นล่ะ คันแทแต่ละคันสิเอาส่ำรถ 10 ล้อแล่นได้พุ้นแหล้ว คันนานี่น้อยๆ บ่ต้องเอาใหญ่ เอาคันนาน้อยๆ คันแทหลายๆ ก็ว่ากันไปครับพี่น้องเจ้าของบ่มีไฮ่มีนาว่าจั่งใดก็คือดอก ตัดหญ้าตัดข้าวก่อนครับพี่น้อง ตัดแล้วจั่งค่อยสิไปอาบน้ำแล้วก็สิไปธุระให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะ แต่ว่าบ่ทันได้โทรไปหาปู่เลยครับ ถ้าโทรไปหาปู่ก่อนว่าว่างบ่ เพราะว่าช่วงนี้เป็นวันหยุดยาวครับ วันหยุดยาว4มื้อ5มื้อ พ่อแม่พี่น้อง FC หลายคนเดินทางมาเพื่อที่สิมาหาปู่ แล้วก็คนทางอื่น เขาก็มาคือกันครับ เพราะว่ามีคนทางอื่นมากันหลายครับพี่น้อง มี FC อ้ายคนหนึ่งเพิ่นทักมา บอกบ่าวโทนเพิ่นว่าเพิ่นกลับมาบ้าน ว่าสิมาสะเดาะเคราะห์นี่ล่ะ มาเสียเคราะห์นี่ล่ะ แต่พอดีมาแล้ว ปู่บ่ว่างครับ คิวเต็ม คิวแน่น ก็เลยบ่ได้เฮ็ด โอกาสหน้าจั่งสิได้มาใหม่เพิ่นว่า เพราะว่าวันหยุดยาวครับ ช่วงนี้ คนต้องการที่สิถือโอกาสมาบ้านเนาะครับเนาะพี่น้อง กลับมาบ้านโดนๆได้กลับมาเทื่อหนึ่งก็ได้มีโอกาสแวะไปหาปู่ไปทำนั่นทำนี่ให้ชีวิตมันดีขึ้น บ่าวโทนก็สิโทรไปถามก่อนครับ เพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงวันหยุดยาวอยู่ สิโทรไปถามปู่ว่ามื้อนี้คิวว่างบ่ ถ้าคิวว่างมื้อนี้บ่าวโทนก็สิเข้าไปธุระให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะ ถ้าคิวบ่ว่างเฮาก็สิเฮ็ดเวียกทางนี้ต่อ มื้ออื่นมื้อฮื้อเฮาจั่งค่อยไปจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าก็หลายหลายคนอยู่ครับ ประมาณ 10 นี่ล่ะ ประมาณ 10 คนอยู่ดอก ก็สิใช้เวลาพอประมาณอยู่เนาะครับ ในการไปอยู่กับปู่ เพราะว่าแต่ละคนก็น่าสิเกือบ 10 นาทีนะครับพี่น้อง ครับ ตัดแล้ว ปู่กวาดอยู่พุ้น กวาดใส่ตะกร้า อัด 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 แล้วก็แบกมาครับ ดีที่มื้อนี้กับมื้อวานมันบ่มีแดดครับ บ่มีแดดแล้วก็มีลม อากาศมันก็เลยสามารถที่สิเฮ็ดเวียกได้ ทนเวียกทนงานได้ว่าซั่นเถาะ เฮ็ดไปนำ ถ่ายคลิปไปนำครับพี่น้อง เฮ็ดให้มีรายได้ สร้างงานให้มีรายได้ เฮ็ดงานให้มีรายได้ เฮาไปเฮ็ดงานโรงงาน เฮ็ดงานนำบริษัทต่างๆ เฮาก็มีรายได้ เฮาเฮ็ดงานอยู่บ้าน เฮาก็ต้องมีรายได้ครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ที่ซอยสนับสนุนเข้ามาชมคลิปวิดีโอ เข้ามาสร้างยอดวิว เข้ามาสร้างคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เบิ่งโฆษณา มันเป็นรายได้ให้กับไอ้ทีมงานยูทูบเบอร์เนาะครับเนาะ ให้คนทำคลิป ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่ง การเข้ามาชม การเข้ามารับชมก็ถือว่าเป็นกำลังใจครับพี่น้อง เฮาเฮ็ดคลิปออกไปมีคนเบิ่งเป็นพันเป็นหมื่นนี่ มันเป็นกำลังใจที่เฮ็ดให้เฮาสิมีแฮงในการกระทำเรื่องพวกนี้ต่อไป เฮ็ดดีต่อไปครับพี่น้อง สร้างความดีต่อไป ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้รับชมได้ร่วมยินดีกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง กับหลังบ้าน ทีมงานหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ หน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งกะพ่อเอกแม่หน่อย เป็นคนดูแลเนาะครับเนาะ ความเรียบร้อย พ่อโจ้ แม่นุช พ่อนนท์ พวกนี้ละ เพิ่นกะดูแลน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ น้องอุ๋งอิ๋งกะได้ใส่ความสามารถของเจ้าของในการสร้างสรรค์ผลงานให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ติดตามกันซุมื้อครับพี่น้อง แทบสิบ่มีมื้อหยุด แทบสิบ่มีมื้อว่างครับ เป็นการสู้ เป็นการสร้างสรรค์ผลงานที่สู้ชีวิตครับ เพื่อที่สิให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้ชื่นมื่น ได้รับชมผลงานแบบมีความสุขครับ แฮ่งเบิ่งแฮ่งม่วนไปหน้าครับ ม่วนไปหน้า รวยไปหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ มื้อนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC มีความสุขตลอดหมดมื้อ ฮอดค่ำฮอดแลง ฮอดมื้ออื่น ฮอดปีหน้า ฮอดไปเรื่อยๆครับ มีความสุขสู่ผู้สู่คนเด้อครับ พ่อแม่พี่น้อง FC สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขอบคุณที่สนับสนุนทีมงานหลังบ้านครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆสัตว์เลี้ยงคู่บารมีน้องอุ๋งอิ๋งครับ ผู้ใดสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนครับ แอดเฟซบ่าวโทนมาครับ ชายอิสระวงเล็บหนองคูซิตี้ครับ พระบ้านจาน พระหลวงปู่หมุนครับ พระจัดสร้างด้วยวัดบ้านจานครับ เป็นพระย้อนยุคพระใหม่ครับ ทักเข้ามาสอบถามได้ครับ เฟซบุ๊กบ่าวโทนครับ แอดมาครับ ชายอิสระ วงเล็บหนองคูซิตี้ครับ เป็นรูปโปรไฟล์ รูปน้องดุกดิกครับ รูปน้องดุกดิก ฟังบ่ผิดครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ